อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว มาดิ ตัวคูณเท่าไหร่ ได้คูณเท่าไหร่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ๊ย คูณ8โอ้โห 12,000จ้ะแม่ ไม่ได้ขี้ไม่ได้ไก่ เดี๋ยวเรามาดูตารางจ่ายเกมนี้กันเลยนะจ๊ะ ตารางจ่ายเกมนี้ก็ประมาณนี้นะคะ10จะต่ำสุดนะคะ แล้วก็รูปหน้าผู้หญิงเหมือนเคยนะคะ จะเป็นจะได้สูงสุดนะจ๊ะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ scatter เข้า3ครั้งนะคะ ไปเราเริ่มกันเลย bet 5นะคะเน้นมีทุนมา500บาทนะจ๊ะ เริ่มที่30หมุนกันเลย ไปกันเลยที่รักจ๋า เกมนี้เป็นเกมที่อาจจะมีคนชอบหลายคนอยู่นะ แต่เนทไม่ค่อยได้เล่นหรอกอุ้ยอุ้ย อุ้ยมาดีอยู่นะ อุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นอุ้ยคูณ8แม่ สวยได้500จ้า เป็นเกมที่ใครหลายๆคนชอบอยู่เหมือนกันนะคะ มาลองเล่นให้ดู มาลองเล่นให้ดู คูณ8อีกทีสวยครับ อุ้ยสุดปังมาก สุดปังมากแม่ ไปต่อกันเลย ยังไงจ๊ะ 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 เอายังไง เอายังไง หมุนช้าอยู่นะ มันยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงจ๊ะ มันไม่เข้าล็อกหรือยังไงฮะ มันไม่เข้าล็อกอยู่ยังไงจ๊ะ คูณ8มาอีกที เลิศอยู่ ได้อยู่นะ เบ็ด5เอง อย่าโลภ อย่าโลภ ช้าๆได้พระและงาม มาสิ โอ้ย จะคูณเท่าไหร่ จะได้คูณเท่าไหร่ คิวมา โอ้โห เอามาสิครับ คูณ3เอาไว้ก่อน คูณ3ก็เอาไว้ก่อนจ้า เบ็ด5เอง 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 อย่าซีเรียส อย่าซีเรียส เท่าไหร่ อีก225อ่ะดิ เห็นไหม เก็บเล็กผสมน้อยอะทุกคน เก็บเล็กผสมน้อย เอ้ย ไหลทิ้งเลยว่ะ 10หมุนนี้ไหลทิ้งเลย ได้เลย เราไปต่อกันที่เบส40กันเลย เรามันเลื่อนนักสู้อยู่แล้ว ไป 10หมุนดูดิ จะเข้าไหม จะเข้าไหม เข้าไหมล่ะ เข้าไหม เข้าไหม เข้าสักที โอ้ย ใจหายอยู่เด้อ ใจหายอยู่เด้อ อย่าทำแบบนี้ ใจคอไปดิ อุ้ย คูณ8แม่จ๋า 1,280 ไปต่อกันจ้า ไปต่อกันจ้า เอ้ย เอามา ดอกสุดท้ายดูซิ ดูซิ ดูซิจะยังไง คูณ8มาอีกทีครับผม สวย สวยเลย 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 สวยเลยจ้า เดี๋ยวเราไป bet 100กันต่อเลย ยาวๆกันไปเลยค่ะ bet 100 10หมุนไป เริ่มเลย เข้าไหม จะเข้าให้ไหม มาแล้ว ขอสวยๆ ขอคูณสวยๆหน่อยจ้า อุ้ยคูณ8แม่ เลิศมาก สวยสุด ปรบมือ เลิศที่สุด เลิศที่สุด เลิศที่สุดเลยจ้า ไปต่อ ไปต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย scatter scatter ยังไง อย่าล้อหลอก จะเข้าก็เข้า อย่าล้อหลอก ใจคอบดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยคูณเท่าไหร่ คูณ3คูณ3ก็เอาจ้า ได้เท่าไหร่เอาหมดจ้า ได้เท่าไหร่เอาจ้า อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว มาดิ ตัวคูณเท่าไหร่ ได้คูณเท่าไหร่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ๊ย คูณ8โอ้โห 12,000จ้ะแม่ ไม่ได้ขี้ขี้ไม่ได้ไก่กานะจ๊ะ ไม่ได้ไก่กานะจ๊ะ ไม่ได้ไก่กานะจ๊ะ ไปค่ะโอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะกำไรมาประมาณ 20,000 ต้นๆนะคะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใด ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ บ๊ายบายจุ๊บ